สวัสดีค่ะนะคะนะแล้วก็นะคะกราบขอบคุณนะคะไปยังผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ด้วยนะคะที่ท่านเมตตานะคะปิดไลฟ์ปิดร้านให้นะคะในค่ำคืนนี้กันค่ะแม่นะคะนะถ้าแม่ชมอยู่นะ <laughs> ตอนนี้คือปิดร้านเรียบร้อยนะแม่นะไม่รู้ว่าแม่นะชมอยู่หรือเปล่านะคะดีใจนะคะดีใจก่อนนะคะนะ ดีมากเด็กๆนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะตอนนี้สายฝนโปรยปลายกันนะคะแต่นุ้ยเองก็ต้องนอนนะคะกับสายฝนนะคะเหมือนเดิมกันค่ะแม่นะคะนะนุ้ยนะคะ นะกราบขอบคุณค่ะนะขอบคุณคุณแม่เยาวลักษณ์ด้วยนะคะที่ท่านเมตตาปิดไลฟ์ปิดร้านให้นะคะนะในค่ำคืนนี้ขอให้แม่เยามีแต่ความสุขค่ะนะคะสุขสมหวังนะคะสมดังปรารถนาทุกประการค่ะนะคะที่ยังรักและเอ็นดูให้เสมอกันค่ะแม่นะคะนะยังคิดถึงนะคะแล้วก็เอ็นดูให้กับตุ้ยนุ้ยเสมอนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะประสบผลสำเร็จยิ่งๆขึ้นนะคะนะคะไม่ว่าจะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะนะแม่ค่ะนะแม่กวานก็จัดออเดอร์ให้นะคะเป็นที่เรียบร้อยกันนะคะนุ้ยอาจจะกินท่ามกลางสายฝนกันหน่อยนะคะแต่ช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องเปียกฝนเป็นธรรมดากันเนาะค่ะแม่นะคะนะสู้ๆกันต่อนะคะกับเราชาวช้างกันนะคะกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ด้วยนะคะนะที่เมตตาให้กันนะคะนะ